สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่โฟกัสเศรษฐกิจครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยครับพบกับผมปิตินันท์เชิดชูงามวันนี้ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับศุกร์ที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามประเด็นร้อนๆครับที่เราต้องโฟกัสโดยเฉพาะประเด็นเรื่องราวของเศรษฐกิจครับวันนี้ต้องติดตามนะฮะเรื่องราวของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ครับที่มีผลต่อเศรษฐกิจไทยต้องบอกงี้นะครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกครับยังคงน่าตกใจโดยเฉพาะการติดเชื้อในฝั่งของยุโรปครับที่มีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ วันนี้ครับตัวเลขของการติดเชื้อทั่วโลกนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านคนและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาครับยังเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อสูงที่สุดของโลกนะครับขณะที่ฝั่งยุโรปนั้นอย่างที่บอกไปครับมีอัตราการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นการติดเชื้อสูงขึ้นนั้นมีนัยสำคัญครับทำให้หลายประเทศในฝั่งของยุโรปนั้นมีการประกาศล็อกดาวน์ครับมีการออกมาตรการที่เข้มข้นเข้มงวดมากขึ้นนะครับกับการความเป็นอยู่ของประชาชนยกตัวอย่างนะครับที่สเปนครับเขาก็มีการประกาศครับห้ามออกนอกเคหสถานครับในช่วงเวลากลางคืนอิตาลีเองครับก็มีประกาศล็อกดาวน์เช่นกันรวมไปถึงที่ฝรั่งเศสนะครับและเยอรมนีต้องบอกนะครับว่าการปิดการล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นนั้นย่อมมีผลต่อเศรษฐกิจครับในวงกว้างนะฮะที่เกิดขึ้นและมีผลเชื่อมโยงมายังประเทศไทยนะครับต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เองครับในฝั่งของฝรั่งเศสเองครับมีการประกาศมาตรการปิดล็อกประเทศโดยมีผลครับตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมนะครับเป็นต้นไปหากไม่ปิดประเทศครับท่านผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะมีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าใจหายขณะที่เยอรมนีครับประกาศใช้นะครับมาตรการปิดล็อกบางส่วนนะครับหรือว่าไม่เต็มรูปแบบครับท่านผู้ชมนะครับโดยมีระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะครับก็มีผลตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับข้อจำกัดนะฮะก็คือทำให้ธุรกิจครับท่านผู้ชมธุรกิจร้านอาหารนะครับรวมไปถึงบาร์คาเฟ่โรงภาพยนตร์ครับท่านผู้ชมต้องมีการปิดกิจการครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะฮะก็มีผลต่อเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นในฝั่งยุโรปต้องมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างตอนนี้เองครับ ภาครัฐเองโดยเฉพาะสบส นะครับขออภัยฮะสบคครับได้มีการดูแลเข้มงวดเกี่ยวกับมาตรการนะครับการเข้มงวดไม่ให้มีโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสองเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่าถ้ามีการระบาดเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะก็จะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาตินะครับก็อาจจะมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ผมได้มีโอกาสครับพูดคุยกับทางด้านของฝั่งเอกชนนะครับเขาก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในยุโรปและจะมีการเชื่อมโยงมาถึงประเทศไทยถ้าหากประเทศไทยครับการ์ดตกนะฮะรวมไปถึงความที่ประชาชนนั้นมีการชะล่าใจก็อาจทำให้โควิด สิบเก้า นั้นกลับมาระบาดในรอบสองได้สิ่งที่เกิดขึ้นครับถ้าหากประเทศไทยมีการระบาดรอบสองสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้หลายธุรกิจครับได้รับผลกระทบยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าโรงงานนะครับหนึ่งโรงงานเนี่ยมีการพบพนักงานติดโควิด สิบเก้า หนึ่งถึงสอง รายสิ่งที่เกิดขึ้นครับกับโรงงานอันนี้ก็คืออาจจะมีการปิดโรงงานก็ได้เป็นชั่วคราวประมาณประมาณสิบสี่วันนะเพื่อจะรอดูอาการสิ่งที่เกิดขึ้นครับการปิดโรงงานนั้นจะเชื่อมโยงไปถึงรายได้ของบริษัทและกำไรนะฮะก็ไม่มีรายได้เข้ามาก็มีผลต่อรายได้ของบริษัทมีผลต่อ เงินเดือนของพนักงานและบางรายถ้าออเดอร์นะครับขาดหายไปก็อาจทำให้โรงงานนั้นปิดกิจการก็เป็นไปได้แน่นอนครับมีผลต่อเศรษฐกิจในวงกว้างและแรงงานที่อาจจะตกงานเพิ่มมากขึ้นแต่หนึ่งในสำคัญนะครับถ้าท่านผู้ชมนั้นการ์ดไม่ตกมีการล้างมืออย่างสม่ำเสมอตามที่สบคได้แนะนำไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นได้บอกกล่าวไปก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจผมปิดท้ายจนสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสองเกิดขึ้นเศรษฐกิจไทยในปีหน้าก็น่าจะกลับมาสดใสเพราะอะไรคำตอบนะฮะก็คือว่าล่าสุดเองครับทางกระทรวงการคลังได้ออกมาประมาณการครับตัวเลขเศรษฐกิจไทยในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้จากที่ในปีนี้เศรษฐกิจไทยนั้นติดลบประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าปีหน้าถ้า มีการดูแลที่ดีของการไม่แพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยตัวเลขท่องเที่ยวดีขึ้นการจับจ่ายใช้สอยดีขึ้นการลงทุนของภาครัฐดีขึ้นและการเมืองสงบแน่นอนครับปีหน้าก็จะกลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่งกลับมาพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.